เอาแล้วคุณผู้ชมคลิปนี้อยู่กับ Honda Civic โฉม เอฟ ซี นะครับคันนี้รุ่น หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด สีเทาดำนะฮะใครที่มองหาสีนี้อยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเพราะว่าราคาของเขาเสนอขายแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับและดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่ๆคิดดูนะคันนี้เนี่ยเพิ่งหลุดจองมานะครับสีเทาดำนะฮะสภาพสีผิวพรรณ body เดิมแท้โรงงานแน่นอนกระจกข้างปรับและพับไฟฟ้านะฮะคันนี้กุญแจ smart keyless เรียบร้อยนะครับภายในใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะครับคุมโทนมาด้วยเบาะสีเบจครับไฟตกแต่ง ambient light ตกแต่งมาครบๆแบบนี้นะครับถือว่าได้ราคาดีสุดด้วยนะครับนี่ฮะสภาพเบาะภายในใหม่ๆตึงๆแบบนี้ใครที่สนใจรายละเอียดออปชั่นนะครับโครงสร้าง detail ภายในภายนอกนะครับแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้อยู่กับ Honda Civic โฉม เอฟ ซี ครับและคันนี้เพิ่งหลุดจองมาสดๆร้อนๆเลยนะครับกับรุ่น หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะครับกับราคาค่าตัวแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน พี่ๆนะโฉมนี้นะครับราคาไม่แตะ ห้าแสน นะฮะคันนี้เนี่ยเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับใครที่รับได้นะครับเลขไมล์เนี่ยอาจจะเยอะไปสักนิดนึงแต่แต่ได้ในเรื่องของราคาตัวรถนะครับที่ลดลงมาหลายหมื่นบาทเลยนะครับอันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน จะผ่อนฟรีดาวน์อยู่ประมาณเดือนละ แปดพันสี่ร้อย บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยที่เครดิตดีนะครับใครอยากเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงมาทดลองขับนะครับสามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะฮะที่ contact ด้านล่างมุมขวานะครับมาที่บริษัททอโต้สาขาที่หนึ่งนะครับถนนสุวินทวงศ์นะครับตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับติดต่อเข้ามาหาผมได้ปรึกษานะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับยินดีปรึกษาทุกเคสเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมนะครับออปชั่นทั้งภายในภายนอกแล้วก็ detail โครงสร้างรอบคันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวหลอดฮาโลเจนนะฮะโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้นะครับเส้นสายโครเมียมกระจังหน้านะฮะตกแต่งมาสวยงามมากๆนะครับป้ายทะเบียน แปดกคหกสี่แปดเจ็ด นะครับสวยๆแบบนี้เลยครับชมนะฮะผิวพรรณ body เนี่ยเดิมแท้แน่นอนเงาวับเลยนะฮะคันนี้สีเทาดำนะครับใครที่หามองหาสีนี้อยู่นะครับเป็นสีโทนดุๆเข้มๆนะครับมาจับมาจองคันนี้กันได้นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยครับชมคันนี้ล้างขัดสีสปามาให้พร้อมนะครับกระจกพาร์ทเดิมครับ ไม่มีเปลี่ยนมานะครับแล้วก็ติดฟงติดฟิล์มมาให้รอบคันนะครับกระจกข้างเนี่ยปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะฮะ เหลี่ยมสันคมด้านข้างนะครับสวยๆแบบนี้เลยฮะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับรอยยุบแต่อย่างใดคันนี้ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะครับไฟเลี้ยวนะฮะมีให้ด้านข้างแบบนี้นะครับตามดีไซน์ของโฉม เอฟ ซี นั่นเองนะครับตัวล้อแม็กนะครับได้เป็นล้ออัลลอยครับชมนี่ฮะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมานะครับได้ยางลึกๆนะฮะขอบสิบหกครับชมนะฮะใช้งานได้ต่อยาวๆนะครับสำหรับช่วงล่างนะครับทำความสะอาดให้ครบจบนะฮะมี mark แต้ม คิว ซี มาให้ด้วยนะครับแสดงว่าของเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับนี่ฮะมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับรองรับกุญแจ smart keyless นะครับตัวรอบกระจกเนี่ยก็ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะครับ สวยงามทรงสปอร์ตเลยครับคันนี้นะครับกระจกด้านข้าง part เดิม Honda นะฮะอ่าพี่ๆจะเห็นนะเขาเพิ่งเปลี่ยนฟิล์มมานะชมพวก ทิชชู่ที่ดันตัวกระจกไว้นะครับเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่เลยนะนะครับรอบคันนะฮะนี่กระจก part เดิม Honda นะครับ ไฟท้ายครับได้เป็น แอล อี ดี Light Guiding นะครับรูปตัว C แบบนี้นะฮะเป็นเอกลักษณ์ของโฉม เอฟ ซี นั่นเองนะ Civic นะครับก็เป็นรูปตัว C นะครับ นี่ฮะกระจกด้านหลังนะครับ part เดิม Honda ไล่ฝ้ามันชัดสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้ด้านท้ายนะครับโลโก้ Civic โลโก้ iVTEC โลโก้ Honda อยู่ครบๆแบบนี้นะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางด้านหลังถึงสองจุดนะครับเส้นสายโครเมียมก็ไม่มีรอยขูดรอยขีดแต่อย่างใดนะครับ ขออนุญาตเปิดฝาท้ายนะครับนี่ฮะห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดนะพรมสักหลาดนะครับอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับสภาพคันหลังนะครับสวยงามมากๆนะครับไม่มีตัดต่อตัวรถไม่มีโครงสร้างบิดเบี้ยวแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำมาที่สบายใจได้นะครับที่จะได้รถ โครงสร้างเกรด A ไปใช้งานที่เราคัดเข้ามาขายนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะ มาพร้อมล้ออะไหล่ยางอะไหล่ครับเครื่องมือแม่แรงทุกอย่างนะครับวางเป็นระเบียบครบครันนะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับด้านหลังเนี่ยซีลทำมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ รถสวยมากนะครับกับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน พี่ๆคิดดูนะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ Civic ถ้าเกิดว่าไมล์ประมาณแสนต้นนะครับก็จะขายอยู่ห้าหนึ่งเก้านะอันนี้ไมล์แสนแปดนะครับก็ขายอยู่สี่แปดเก้านะถือว่าราคาดีด้วยนะครับนี่ฮะฝาท้ายนะครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะฮะแล้วก็ไฟท้ายเดิมสแตนเล่นะครับนี่ฮะ รายละเอียดตัวรถทุกอย่างนะครับสวยจัดเลยฮะชมนะฮะมองผ่านคลิปนะครับอาจจะ drop ไปสักนิดนึงนะครับแต่ผมอยากให้พี่มาดูรถตัวจริงนะครับคันนี้เนี่ยสวยมากชมนะฮะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับฟรีดาวน์เนี่ยก็ผ่อนแค่เดือนละ แปดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นหรือว่าผ่อนสบายๆนะครับพี่ได้ Civic โฉม เอฟ ซี นะครับไปใช้งานเลยนะครับภายในกว้างๆสวยๆแบบนี้นะครับมีไฟตกแต่ง Ambient Light มาให้ด้วยบริเวณแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงออปชันภายในให้ฟังนะครับพาชมโครงสร้างกันก่อนเลยนะฮะนี่ครับ โครงสร้างนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับสปอตเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้นะครับฝั่งคนขับนะฮะก็ไม่มีชนไม่มีจิ้มฝั่งนี้มาแน่นอนนะครับ สำหรับน็อตเสาบีนะครับนี่ฮะไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับทั้งบนและล่างแบบนี้สติ๊กเกอร์ความดันลมยางไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับสครับเพจตรงรุ่น Civic ครับชมนะน็อตเสา A น็อตที่ประตูก็อยู่สภาพเดิมนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ คุ้มจริงนะกับคันนี้นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฮะเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ด้วยถ้าเกิดว่าใครซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะครับประกันเครื่องเกียร์เนี่ยเขาก็จะครอบคลุมอะไหล่ทั้งรถทั้งคันเลยนะครับนะใช้งานสองปีเต็มเลยผมแถมไปให้มูลค่า สองหมื่น บาท นะครับแถมให้ฟรีๆนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับพี่จะได้รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับเข้าศูนย์ต่างๆนะทุกระยะแน่นอนนะครับไปใช้งานนี่ฮะสปอร์ตเมดาเรียงสวยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะไม่มีคดงอนะครับ ฝั่งนี้ด้านนี้ก็ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับอ่ะขออนุญาตนะฮะ นี่ครับรอยคีบระบบโรงงานนะครับยังอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับก็มีตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยนะครับนะฮะก็แสดงว่ารถเนี่ยเดิมแท้ทั้งคันแน่นอนนะครับ นะสบายใจได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับบริษัททอโต้ได้นะครับผมมีบริการไฟแนนซ์เข้าไปวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับขอคนที่มีรายได้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะครับซื้อรถคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ว่าพี่จะทำอาชีพพนักงานบริษัทพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าข้าราชการนะครับเจ้าของกิจการค้าขายนะฮะออกรถกับบริษัทเราได้หมดเลยนะครับ ขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรเท่านั้นนะครับนี่ฮะดูโครงสร้างนะครับสปอร์ตเมนาฝั่งนี้ก็เรียงเม็ดสวยเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีจิ้มมานะชม นะครับ Civic นะครับก็อัตราการเร่งเนี่ยดีใช้งานดีนะครับนะขับเนี่ยพุ่งๆเลยตัวผมเองนะครับก็ใช้ Civic อยู่นะฮะเป็นโฉม เอฟ ดี นั่นเองนะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด เหมือนกันนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มเทคโนโลยีนะครับที่ล้ำสมัยเข้ามานะฮะดูดิครับนี่ฮะโอ้โหสภาพคอนโซลคอนโซลนะครับใหม่ๆนะฮะ นะครับพี่จะได้หนึ่งเลยรถสวยนะครับแล้วก็ราคาประหยัดนะฮะเกรด A อีกต่างหากนะครับข้อดีของรถเกรด A เนี่ยก็คือ อายุการใช้งานเนี่ยพี่จะได้ใช้ได้ยาวๆนะครับไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับ ตามมานั่นเองนะฮะน็อตเสาบีฝั่งซ้ายนะครับก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับทั้งบนและล่างนะครับ แผ่นเพลทไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับเพลทตรงรุ่นครับชมเลขตัวเครื่องเลขตัวรถเนี่ยตรงแน่นอนนะฮะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับเราซื้อสดเข้ามานะครับประมูลเข้ามาจากลานเลยนะฮะ นะครับซื้อสดเข้ามาเนี่ยต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ๆก็เช่นกันนะครับสำหรับใครที่จะซื้อสดนะแต่เรื่องแวตเนี่ยเดี๋ยวสามารถต่อรองกันได้นะครับแต่จำเป็นต้องเสียจริงเพราะว่า รถที่บริษัทเรานะครับเนี่ยเราจดในนามบริษัทนะเวลาเราซื้อเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเสียแวตเช่นกันพี่ไปเซเว่นนะพี่เสียเอ่อไปกินข้าวไปกินอะไรตามร้านอาหารพี่ยังต้องเสียแวตเลยซื้อรถก็เหมือนกันนะครับ สวยๆแบบนี้ยังว่างอยู่นะครับเพิ่งหลุดจองมานั่นเองนะครับกับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับรอให้พี่ๆเป็นเจ้าของอยู่นะครับอขออนุญาตนะครับพาชมออปชั่นภายในนะครับใครสนใจนะฮะรีบติดต่อมาหาผมก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะฮะหรือจะ add Line ไอ ดี มาก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง Contact ด้านล่างมุมขวานะครับ ภายในเนี่ยได้มาเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีเบจนะครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้อ่ะขออภัยนะครับภายในได้เป็นเบาะผ้านะชมนะครับได้เป็นเบาะผ้านะครับสีเบจแบบนี้นะครับสวยๆปุ่ม push start นะครับมีให้ขวามือนะครับ Traction Control นะครับนี่ฮะกระจกเนี่ยออโต้สองบานคู่หน้านะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะมี central lock ให้รู้สึกปุ่มเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมานะ นะครับปกติเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับแต่ว่าแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับก็ดูสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ รายละเอียดตัวรถค่อนข้างใหม่เลยครับชมเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีที่เก็บของให้ลำโพงเนี่ย surround ดังๆรอบคันแน่นอนนะครับ ฟังเพลงดังแอร์เย็นนะครับ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับวางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุปรับเปลี่ยน volume ได้นะครับขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะฮะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ขวามือได้เลยนะครับนี่ฮะ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลครับชมนะฮะทรงสปอร์ตแบบค่อนข้างล้ำเทคโนโลยีเลยนะครับคันนี้เลขไมล์แท้ไมล์เดิมครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับไมล์คันนี้อาจจะดูเยอะไปสักนิดนึงแต่พี่ได้รถเกรด A นะครับใช้งานอยู่ ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้จอดนะชม นะครับ ดีกว่ารถที่จอดอยู่เฉยๆนะครับที่ไม่ได้ใช้งานนะครับพี่ได้ไมล์เยอะก็จริงแต่ราคาเนี่ยประหยัดไปหลายหมื่นบาทนะฮะโฉมนี้เนี่ยจะขายอยู่ประมาณ ห้าแสน ต้นนะครับมาในราคาคันนี้นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับคุ้มจริงนะและพี่ดูสภาพรถเนี่ยสวยจัดเลยนะครับผมผมต้องบอกแบบนี้นะฮะรถเนี่ยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับพี่สบายใจได้นะฮะ ตัวจอครับได้มาเป็นจอระบบเครื่องเสียงนะครับนี่เดิมแท้ของโรงงานเลยนะครับนี่สามารถปรับเปลี่ยนเล่นได้นะครับฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้เชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็มาพร้อมระบบ Air Auto ครับชมนี่ฮะ Air Auto นะครับ ถัดลงมานะครับจะเป็นที่เก็บของวางของนะฮะเล็กน้อยแล้วก็มาพร้อมคอนโซลเกียร์ออโต้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับมี Econ Mode มาให้นะฮะ auto brake hold ก็มีให้เช่นกันคันนี้ติดตั้งเบรกมือไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าพี่คิดดูนะฮะนี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำเครื่องเรียบร้อยนะครับเช็ครถให้ครบครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ระบบไฟระบบเกียร์ระบบแอร์นะครับเราเช็คให้หมดนะมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเขามาตรวจรถก่อนปล่อยรถด้วยนะครับมาตรฐานเยอรมันเป็นช่างจากภายนอกนั่นเองนะครับตรงกลางนะครับมีที่วางแก้วให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมที่พักแขนนะครับ นี่สามารถเปิดเข้ามานะครับเก็บของได้ครับชมนะฮะและด้านล่างนะครับยังมีที่เสียบนะครับ ยู เอส บี นะฮะให้อีกหนึ่งจุดนะครับนี่นะสภาพเบาะเนี่ยใหม่กริบเลยนะครับนี่นะฮะ รถสวยรถเดิมนะครับ นี่ครับชม ไฟเปิดอ่านหนังสือนะครับใช้งานได้ปกติแบบนี้นะครับมาพร้อมที่บังแดดนะครับแอร์แบ็กคันนี้นะครับให้มารอบคันครับชมถือว่าความปลอดภัยดีด้วยและพี่ได้อัตราการเร่งที่ดีนะครับขับ Civic เนี่ยหล่อๆเท่ๆเลยนะครับผมชอบเลยนะฮะมาพร้อมกระจกด้านหน้านะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีเช่นกันนะสำหรับตัวกระจกนะครับอ่านะฮะ คุ้มค่าจริงนะกับราคานี้นะครับนี่ด้านขวาก็มี traction control กันลื่นกันไถลให้นะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายอยู่ตรงขวามือนั่นเองนะครับ อ่าขออภัยนะเปิดฝาหน้านะครับ ใครสนใจนะครับรีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับผมท็อปทอโต้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยทุกคนเลยนะครับติดปัญหาอะไรนะฮะโทรสอบถามผมได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องรถนั่นเองนะฮะ อ่ะเรามาดูกันที่ห้องเครื่องด้านหน้านะครับทำความสะอาดสปามาให้พร้อมขายเลยที่จริงเนี่ยคันนี้เนี่ยพร้อมปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเครดิตลูกค้าไปติดไส้ในนิดนึงนะครับก็เลยไม่ผ่าน reject มานั่นเองนะครับรถเนี่ยสวยรถเนี่ยเดิมนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะฮะเบนซินล้วนนะครับเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า อี สิบ อี แปดห้า ได้หมดเลยนะครับนี่ฮะมันจะมีรอยติ๊กนะครับสีเขียวนะฮะสีเหลืองพวกนี้นะครับแสดงว่าเขาเข้าเช็คศูนย์อยู่ตลอดนะครับ เครื่องเนี่ยไม่มียกมานะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันรอยคราบสนิมเกาะติดบริเวณหัวน็อตนะครับด้านข้างก็โครงสร้างสวยๆเลยครับชมนี่ฮะสปอร์ตแม่น้ำยังเห็นเป็นเม็ดอยู่เลยนะครับรูด้านหน้านะครับตรงคันหน้าเนี่ยรวมสวยนะครับไม่มีบิ่นไม่มีเบี้ยวนะครับไม่มีชนด้านหน้ามันแน่นอนนะครับพลาสติกคลุมคันหน้าอยู่สภาพเดิมแบบนี้อ่ะดูสภาพคานนะครับนี่ฮะสปอร์ตเบนอาร์คเรียงสวยนะครับ น็อตเนี่ยไม่มีการขันไขขยับไม่ไม่มีถอดแก้มถอดอะไรไปแน่นอนนะครับนี่ฮะไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดบริเวณหัวน็อตนะครับเบ้าโช้คก็สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับฝาหน้านะครับไม่มีร่องรอยแกะแงะนะครับ รูระบายอากาศกลมสวยนะครับลอนขึ้นรูปชัดเจนนะฮะนี่ฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มๆเลยนะชมนะครับได้คันนี้ไปนะฮะในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันสี่ร้อย นะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มถูกยิ่งกว่าถูกอีกนะครับใครที่เอาคันนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ด้วยนะครับใช้งานสองปีเต็มนะครับถ้าเกิดว่าพี่กังวลเรื่องเลขไมล์นะครับถ้าเกิดว่าเลขไมล์เนี่ย เยอะนะครับแต่ว่าได้รับการดูแลรักษาที่ดีนะครับรถเนี่ยก็จะใช้งานต่อได้ยาวนะครับสิบปีสิบห้าปีได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคันนี้ยังว่างอยู่นะครับรีบติดต่อเข้ามาจองไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจองผมไม่มียึดนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวนแน่นอนนะพี่ๆสบายใจได้นะครับเข้ามาดูรถเข้ามาทดลองขับกันก่อนนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครอยู่ต่างจังหวัดก็ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับแล้วเจอเจอกันคลิปหน้าครับชมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ